งานซอยพอว่าสั่นอ้าว เออ มานอนเฮ็ดงานกันยังว่า นี่ก็จะเป็นที่เหยียบขึ้นไปนะคะทุกคน อ่าเฮ้ยฟังทั้งนี้ยังบ่ฉาบ เขาก็จะอัปเดตอัปเดตเนาะค่ะไปเรื่อยๆน่าจะวันนี้น่าจะ ฉาบสองฟังถ่ายตอนนั้น ที่เฮ็ดอยู่ตรงนั้นเนาะทุกคนเออนี่ก็จะได้นี่นะคะคนมาทำงานนี่บ่ต้องสืบเลยนะ ว่ามาเฮ็ดหยังนี่นะนี่บ่ต้องสืบเลยนะ มาเฮ็ดหยัง ฮะ ผสมเฮ็ดอันนี้จ้า สาบจ้าสาบจ้า ฉาบจ้า เอาใกล้แล้วแล้วตัวเนี่ยแล้วนะทุกคนนี่ โอ้หมูมาผสมแล้วนะทุกคนนี่ โอ้หมูมาผสม โอ้ อันนี้ปูนที่ผสม นี่แหละทุกคนเห็นไหมเนี่ย ที่แบบเฮามาถ่ายตอนนั้นอะเนาะที่ที่มาเนาะค่ะก็น่าจะแล้วแล้วก็จะปูกระเบื้องนะคะทุกคนนี่โอ้ อยู่ประมาณนี้อยู่นะคะ โอ้แผงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบ แป้มังไดก็ปาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเออ ว่าแล้วว่าแล้ว ถ่ายตอนนั้น ที่เฮ็ดอยู่ตรงนั้นเนาะทุกคนเออนี่ก็จะได้ แบบสาบไปทั่วทีบทั่วแดนนะคะทุกคนก็ปาดไปปาดไปค่ะ เฮาฉาบแล้วเนาะอุ้ย ฉาบงามมากเลยนะคะนี่ โอ้ สวยงามมาก สำหรับ นี่ก็จะเป็นที่ เหยียบขึ้นไปนะคะทุกคน โอ้แผงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่เหยียบขึ้นไปนะคะ วิธีการนะคะทุกคน วิธีการฉาบเนาะเออ แบบฉาบไปทั่วทีบทั่วแดนนะคะทุกคนก็ปาดไปปาดไปค่ะถ่ายตอนนั้น ที่เฮ็ดอยู่ตรงนั้นเนาะทุกคนเออนี่ก็จะได้ โอ้ อันนี้ปูนที่ผสม โอ้ อันนี้ปูนที่ผสมค่ะก็น่าจะแล้วแล้วก็จะปูกระเบื้องนะคะ ทุกคนนี่โอ้ อยู่ประมาณนี้อยู่นะคะ ปูกระเบื้องตรงนี้นะทุกคนนี่นี่นี่ปูกระเบื้องตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบนอกนะคะที่ โอ้ อันนี้ปูนที่ผสมปูกระเบื้องตรงนี้นะทุกคนนี่นี่นี่ปูกระเบื้องตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบนอกนะคะ ที่ผสมปูนเห็นอย่างติ นี่ทุกคน นี่ก็จะเป็นที่ เหยียบขึ้นไปนะคะ ทุกคน สำหรับบ้านผู้อื่นเนาะนี่เนาะ คือบ้านเจ้าของกระฉาบงามคือกันจ้า ทุกคนนี่ สวยมาก สำหรับบ้านผู้อื่นเนาะนี่เนาะ คือบ้านเจ้าของกระฉาบงามคือกันจ้า ทุกคนนี่ สวยมาก เนาะค่ะก็น่าจะแล้วแล้วก็จะปูกระเบื้องนะคะ ทุกคนนี่โอ้ อยู่ประมาณนี้อยู่นะคะ ผสมปูนไว้บ่เนี่ย คือเก่งแท้โอ้โห อันนี้ผสมปูนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ปาดไปเรื่อยจ้าปาดไปเรื่อยนี่ทุกคนประมาณนี้นะคะนี่ วิธีการฉาบเนาะค่ะ อ้าว นี่ก็จะเป็นที่ เหยียบขึ้นไปนะคะทุกคน แบบ แป้มองใดก็ปาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเออ ว่าแล้วว่าแล้ว โอ้ อันนี้ปูนที่ผสมแผงนี้โอเคเหลือแต่แผงหลังเนาะค่ะ ก็จะทำให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็จะกว้างขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีหมอปูนไว้บ่เนี่ย คือเก่งแท้โอ้โห อันนี้ผสมปูนเนาะ ผสมเห็ดอันนี้จ้า สาบจ้าสาบจ้า ฉาบจ้า เอาใกล้แล้วรถตัวเนี่ยประมาณนี้ความคืบหน้าเนาะอัปเดตอัปเดตนะความคืบหน้า ของช่างนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะต่อไปเราก็จะ ถ่ายตอนนั้น ที่เฮ็ดอยู่ตรงนั้นเนาะทุกคนเออนี่ก็จะได้แผงนี้โอเคเหลือแต่แผงหลังเนาะค่ะ ก็จะทำให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็จะกว้างขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีหมอปูนไว้บ่เนี่ย คือเก่งแท้โอ้โห อันนี้ผสมปูนเนาะปูกระเบื้องตรงนี้นะทุกคนนี่นี่นี่ปูกระเบื้องตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะก็จะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบนอกนะคะที่แผงนี้โอเคเหลือแต่แผงหลังเนาะค่ะ ก็จะทำให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็จะกว้างขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมี ผสมเห็ดอันนี้จ้า สาบจ้าสาบจ้า ฉาบจ้า เอาใกล้แล้วรถตัวเนี่ยผสมปูนเห็ดอย่างตี นี่ทุกคน เฮ็ดงานซอยพอว่าสั่นอ้าว เออมานอนเฮ็ดงานกันยังว่า แบบสาบไปทั่วทีบทั่วแดนนะคะทุกคนกระปาดไปปาดไปค่ะ มาเฮ็ดงานเนี่ยเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด อ้าว บ่ต้องสืบบ่ต้องสืบว่าให้มาเฮ็ดผสมปูนเฮ็ดอย่างติ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการเนาะ อ่าเป็นบริเวณรอบๆนะคะนี่ทุกคน บริเวณรอบๆรอบๆนะคะโอ้แผงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแผงนี้โอเคเหลือแต่แผงหลังเนาะค่ะ ก็จะทำให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็จะกว้างขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมี แบบฉาบไปทั่วทีบทั่วแดนนะคะทุกคนกระปาดไปปาดไปค่ะถ่ายตอนนั้น ที่เฮ็ดอยู่ตรงนั้นเนาะทุกคนเออนี่ก็จะได้งานซอยพอว่าสั่นอ้าว เออมานอนเฮ็ดงานกันยังว่า ผมแล้วนะทุกคนนี่ โอ้หมูมาผสม แบบ แปะมังไดก็ปาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเออ ว่าแล้วว่าแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการเนาะ อ่าเป็นบริเวณรอบๆนะคะนี่ทุกคน บริเวณรอบๆรอบๆนะคะผมแล้วนะทุกคนนี่ โอ้หมูมาผสมนางเพิ่มเติมขึ้นนะคะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะอมปูนไว้บ่เนี่ย คือเก่งแท้โอ้โห อันนี้ผสมปูนเนาะ เฮาฉาบแล้วเนาะอุ้ย ฉาบงามมากเลยนะคะนี่ โอ้ สวยงามมาก สำหรับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการเนาะ อ่าเป็นบริเวณรอบๆนะคะนี่ทุกคน บริเวณรอบๆรอบๆนะคะเนาะค่ะก็น่าจะแล้วแล้วก็จะปูกระเบื้องนะคะทุกคนนี่โอ้ อยู่ประมาณนี้อยู่นะคะ โอ้ อันนี้ปูนที่ผสมเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการเนาะ อ่าเป็นบริเวณรอบๆนะคะนี่ทุกคน บริเวณรอบๆรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการเนาะ อ่าเป็นบริเวณรอบๆนะคะนี่ทุกคน